Three, two, one.
ครับสวัสดีครับมารีวิว สินค้ากันนิดนึงฮะ พอดี ได้รับของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมาทาง ขนส่งแฟลตนะครับสั่งเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยนะฮะช่วงสัก สายๆสายๆบ่ายๆแล้วล่ะ
การสุดท้าย
จากไทรน้อยนนทบุรี
เขา
มาถึงบุรีรัมย์เรียบร้อยโอ้ไวมากเลยไวมาก
ลูกต่อไป ปากทางที่จะเปิด
อันนี้ผมเปิดกล่องไว้ด้านหลังแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวดูสินค้าด้านในนะครับว่าจะเป็นอะไร นะครับ แพ็คมาอย่างดีฮะสวยงาม อ่าเจอสายแล้วสายหนึ่งเส้น อ่าแกะมาเรียบร้อยนะครับ อ๋อ micstand CZF โมเดล C ห้าศูนย์แปด นะครับ เป็นไมค์ของไทยทำนะครับของ Zero CZF นะครับไมค์ ในตำนานนะครับ เห็นแจ้งว่าทำเสียงโขลกอะไรเรียบร้อยนะครับ หางหนึ่งหางนะครับพร้อมสาย ขั้วใช้กับ ยายสุ สองเก้าแปดศูนย์ สองเก้าศูนย์แปด ตระกูลนี้นะฮะ มี ฟองน้ำหุ้มหัวไม้มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันว่าเสียงเป็นยังไงมั่งเสียงโขลกเสียงอะไรแบบนี้นะครับ แต่สวยงามฮะสภาพสวยมากเลย สวยจริงๆนะครับ โอ้โหสภาพแจ่มเลย แจ๋วแวบนะครับ เห็นเจ้าของรีวิวว่า ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะมารีวิวทดสอบกับเครื่องโมบายว่า เสียงจะ นุ่มนวลชวนฝันขนาดไหนนะครับคอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ
ที โอเค
ต่อพี่ตอบโอ้โหเสียงโขลกมา ลั่นทุ่งเลย
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณนี้ดียังหรือว่าอีกประมาณไหน
กดทีเดียวพี่ พี่กดตึ้งกดถ้ากด คีย์ล็อกอะนะ เวลาจะปล่อยล็อกก็กดทีเดียวหรือหรือกด พี ที ที เลยก็ได้ปลดเลย พอเรารู้สึกเสียงโขลกมันจะค่อนข้างจะดังมากอะ เอาลองลองแบบกดแล้วกดทีเดียวดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้คือกดทีเดียวใช่ไหม
ครับครับคีย์เมื่อกี้กดที่เดียวอันนี้คีย์นี้กดสองที
กดสองทีรู้สึกมันจะ มันจะ โขลกเยอะไปหน่อย กลองเกงกลองเกงอ่ะพี่เข้าใจไหมเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดู เอาลองกดทีเดียวดู
ทราบข้อความเลยครับครับอ่ะทีเดียวนะ
ไอ้กด พี ที ที แล้วก็กดปล่อยดิกดกดแช่แล้วกดปล่อยอ่ะ
ครับครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออตัวนี้ตัวนี้มันจะโอเคกว่า กด พี ที ที แล้วกดกดแช่แล้วกดปล่อย
อ่ะทราบทราบอ่ะเอาไว้เอาไว้เอาไว้เล่นตอนคืนครับก็เดี๋ยวไปรับเลขาก่อน
สวยงามสวยงามพี่ แจ๋วแวบโอเคครับผม
ครับครับนะด้วยความขอบพระคุณครับผมเดี๋ยว